ความหนาวได้เริ่มเข้ามาเยือนกรุงเทพแล้ว นี่คือข่าวดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอากาศเย็นสบายแต่ก็ยังมาพร้อมกับความท้าทาย เช่นกัน เพราะนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามไป วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้เปิดเผยเกี่ยวกับสภาพอากาศในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งภาคเหนือและภาคอีสานจะเจออากาศเย็นถึงหนาว โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นและลมแรง โดยเฉพาะยอดดอยอาจมีอากาศหนาวจัดเหลือประมาณ สามถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ขณะที่ภาคใต้ยังคงเผชิญกับฝนตกหนักในบางพื้นที่ร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่บนฝั่งทอ ทะเลอันดามันและอ่าวไทย ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดอุทกภัยฉับพลัน หรือดินโคลนถล่มได้ในบางสถานที่ แต่ที่น่าตื่นเต้นคือพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะอากาศเย็นเข้มข้นมากขึ้นลดระดับอุณหภูมิลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลยังจะได้รับอากาศเย็นและลมแรงเช่นกันแนะนำให้ประชาชนดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เพราะสภาพอากาศที่พยายามหนาวเย็นนี้อาจทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะคนที่อยู่อาศัยในเขตเมืองหรือบริเวณที่อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สำหรับเกษตรกรควรเตรียมป้องกันไว้ล่วงหน้า เพราะสภาพอากาศหนาวเย็นและลมแรงอาจส่งผลต่อผลผลิตทางการเกษตร เช่นพืชผลที่ยังไม่เก็บเกี่ยว และอาจเกิดความเสียหายได้ส่วนในภาคอีสานระวังอันตรายจากไฟไหม้บนพื้นที่แห้งและลมแรงรวมถึงการรักษาความปลอดภัยในบริเวณที่อากาศร้อนและแห้งสลับกับลมแรง และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ภาคใต้ยังคงต้องระวังฝนตกหนักและฝนสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ลาดเชิงเขาและบริเวณลุ่มต่ำตลอดจนคลื่นลมแรงในทะเล ซึ่งมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บางพื้นที่อาจมากกว่า สาม เมตร โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจากประเทศจีนเร่งพัดเข้ามารวมถึงสภาพอากาศที่รุนแรงอาจทำให้การเดินเรือเป็นอันตรายได้ ดังนั้นสำหรับชาวเรือและชาวประมงไม่ควรเสี่ยงออกเรือในช่วงนี้ โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สรุปภาพรวมของอากาศวันนี้ กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นและลมแรงในเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาส่วนยอดสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาขณะที่ภาคเหนือจะหนาวเย็นถึงหนาวมาก โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ยอดดอยอาจมีอากาศหนาวจัดสุดที่ สามถึงสิบเอ็ด องศาส่วนภาคอีสานอากาศเย็นหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด องศา และภาคกลางกับภาคตะวันออกก็ยังคงมีอากาศเย็นลมแรงเช่นกันอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาในส่วนของภาคใต้ ฝั่งตะวันออกและตะวันตก ยังคงมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่รวมถึงคลื่นลมในทะเลอันดามันและ อ่าวไทยที่มีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ชวนให้ทุกคนเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นและฝนตกหนักในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีของทุกคน